เอ๊ะ ยังไง นนกุลโพสต์แคปชั่นล่าสุดทำแฟนๆแห่แซวโยงถึงแอฟทักษอร ทำเอาแฟนๆจับตามองแบบไม่กระพริบเลยทีเดียวสำหรับความสัมพันธ์ของนางเอกสาวแอฟทักษอรและพระเอกหนุ่มรุ่นน้องชานนท์นนกุลหลังจากที่เห็นฝ่ายชายไปคอยช่วยงานและอยู่เคียงข้างสาวแอฟตลอดเวลาในช่วงจัดงานศพคุณพ่อจนหลายคนสงสัยว่าทั้งคู่นั้นกำลังแอบซุ่มคุยกันหรือเปล่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งคู่นั้นก็ยังไม่ได้ออกมาชี้แจงอะไรอย่างชัดเจนและล่าสุดค่ะหนุ่มนนกุลก็ได้เคลื่อนไหวในอินสตาแกรมส่วนตัวด้วยการโพสต์ภาพหล่อสวมเสื้อแจ็คเก็ตหนังสีดำสุดเท่พร้อมกับแคปชั่นว่าคิดจะแอคคิดถึงผมครับซึ่งงานนี้ทำเอาแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์แซวถึงสาวแอฟกันยกใหญ่อาทิเช่นอ่านเป็นคิดถึงแอฟคิดถึงผมครับบางคอมเมนต์ก็บอกว่าอะไรนะคิดถึงแอฟคิดถึงนนกุลบางคอมเมนต์ก็บอกว่าอุ๊ยอ่านผิดอ่านว่าคิดถึงแอฟค่ะบางคอมเมนต์ก็บอกว่าแค่มองตาก็รู้ใจและคอมเมนต์อื่นๆอีกมากมายเลยทีเดียวค่ะเรียกได้ว่ากองเชียร์ตีกลองกันสนั่นหวั่นไหวเลยทีเดียวแต่ว่าความสัมพันธ์ทั้งคู่จะใช่อย่างที่หลายคนคิดหรือไม่ก็ต้องรอให้เจ้าตัวออกมาตอบด้วยตัวเองจะดีกว่าค่ะ